อันว่าเมืองเลยเฮานี้ เป็นเมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์มั่นคงความสะอาด มาเด้อฮักเลยจังก็ ฮักเลยฮันแนว <laughs>
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ถนนเลย เชียงคาน อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย มีภารกิจหลักในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีเขตพื้นที่รับผิดชอบ ห้า อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองเลย อำเภอเชียงคาน อำเภอท่าลี่ อำเภอนาด้วง และอำเภอปากชม มีบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่จำนวน แปดสิบ คน มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง โรงเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด คน นักเรียน หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบหก คน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง ได้แก่ นายนพดลศรีขัดเขา มีผู้อำนวยการกลุ่มจำนวน สิบ กลุ่ม บริหารจัดการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ สร้างโรงเรียนคุณภาพด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน และใช้กลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาเป็นฐาน เพื่อให้การบริหารการจัดการศึกษาเกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยจัดตั้งกลุ่มคุณภาพการศึกษาจำนวน สิบสาม กลุ่ม ครอบคลุมทุกพื้นที่ ห้า อำเภอ พันธกิจ น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืน บนวิถีความเป็นไทย และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาสถานศึกษาให้เป็นพื้นที่ความปลอดภัยสำหรับผู้เรียนทุกคน จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้เรียนให้เต็มศักยภาพด้วยหลักสูตรเน้นสมรรถนะเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน เสริมสร้างโอกาส ความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำให้ผู้เรียนทุกคนได้รับการบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม พัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นมืออาชีพและเชี่ยวชาญในการจัดการศึกษา ตอบสนองทิศทางการพัฒนาประเทศตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี บริหารจัดการด้วยระบบคุณธรรม และมุ่งผลสัมฤทธิ์โดยใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีและ Big Data บูรณาการกับทุกภาคส่วนเพื่อมุ่งพัฒนาสู่ Thailand สี่จุดศูนย์ ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดแนวทางการพัฒนา การศึกษาขั้นพื้นฐานวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ในสี่ด้านได้แก่ ด้านความปลอดภัย ด้านโอกาส ด้านคุณภาพ และด้านประสิทธิภาพ และเพื่อเป็นการต่อยอดพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นวิถีอนาคต วิถีคุณภาพ กำหนดนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง คำนึงถึงนักเรียน อันเป็นเป้าหมายในการพัฒนาให้คนทุกช่วงวัย ให้เป็นคนดี เก่ง และมีคุณภาพ สร้างโอกาส และความเสมอภาคทางสังคม สร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีตัวชี้วัดเป้าหมาย รีภาพของนักเรียน ด้านสุขภาพ ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนมีการแข่งขันกีฬานักเรียน ส่งผลต่อสุขภาพ กาย และใจ ด้านโอกาส ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กปฐมวัยที่มีอายุ สามถึงหก ปีทุกคน เข้าสู่ระบบการศึกษา สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยเฉพาะการดูแล และป้องกันไม่ให้นักเรียนหลุดออกจากระบบการศึกษา ช่วยเหลือเด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน ให้กลับสู่ระบบ ผู้เรียนทุกคนได้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ด้านคุณภาพ นักเรียนเป็นคนดี มีวินัย รักสถาบันหลักของชาติ อ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขคล่อง นักเรียนทุกคนมีทักษะชีวิตตามวัย ด้านประสิทธิภาพ ใช้กลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาเป็นฐาน ผู้บริหารสถานศึกษา มีนวัตกรรม การบริหาร และผลงานเชิงประจักษ์ มีนวัตกรรม Best Practice อย่างน้อยปีการศึกษาละหนึ่งรายการ ครูทุกคนมีศักยภาพในการจัดการเรียนรู้ มีนวัตกรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง มีระบบสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริมการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อให้ครูได้เห็นสภาพครอบครัวและความเป็นอยู่ที่แท้จริง สร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างครูกับผู้ปกครอง เปิดโอกาสให้แลกเปลี่ยนข้อมูล นักเรียน เพื่อใช้เป็นข้อมูลสำคัญในการวางแผนพัฒนา ส่งเสริม ป้องกัน และแก้ไขปัญหาของนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง เป็นองค์กรชั้นนำ มีกิจกรรมเป็นแบบอย่าง ได้แก่ กิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ ท่องค่านิยม สิบสอง ประการ บวกหนึ่ง ข้อ สิบสาม รักเลยจริงต้องไม่ทิ้งขยะ และกล่าวคำปฏิญญาเขตสุจริตหน้าเสาธงทุกวันจันทร์ วันพฤหัสบดี สวดมนต์ ทำวัดเช้า นั่งสมาธิ จากนั้นผู้บริหารได้พบปะมอบนโยบาย และข้อคิดที่ดี ส่งผลให้บุคลากรมีความผ่อนคลาย มีสติ เตรียมความพร้อมกับการปฏิบัติงาน ส่งผลให้งานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สพป.เลยหนึ่ง มุ่งสู่ความเป็นเลยวันโมเดล สำนักงานเขตต้นแบบ ห้าจี Smart เลยวัน Smart Office จากปัญหาการปฏิบัติงาน สู่การนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาพัฒนางาน เช่น การพัฒนาการพิมพ์กพเจ็ดออนไลน์ การแจ้งผลการเลื่อนขั้นเงินเดือนผ่าน ไลน์ Notify เป็นรายบุคคล การแจ้งเวรรักษาการประจำวัน การขออนุญาตไปราชการ การขออนุมัติยานพาหนะ การจัดทำระบบทะเบียนคุมทรัพย์สิน e-Asset ด้วย คิว อาร์ Code e-Phone Book สมุดโทรศัพท์ออนไลน์ การจัดตั้งศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ผ่านระบบออนไลน์ มีระบบบริหารฐานข้อมูลกลางภาครัฐ Big Data เพื่อรวบรวมข้อมูลในการดูแลของแต่ละกลุ่มงาน เป็นข้อมูลกลางของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ระบบประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ มีการศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างหน่วยงาน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียนเลยหนึ่ง ให้มีคุณภาพอย่างยั่งยืน สร้างสัมพันธภาพที่ดี ระหว่างองค์กร มีการแข่งขันกีฬา ส่งผลให้บุคลากรมีความรัก สามัคคี ผ่อนคลายจากการทำงาน ส่งผลดีต่อสุขภาพกายใจ ปรับปรุงภูมิทัศน์อาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกสำนักงาน ให้สะอาดสวยงามอย่างต่อเนื่อง และจัดกิจกรรม ห้าสอทุกวันพุธ สัปดาห์ที่ สาม ของทุกเดือน เพื่อให้สำนักงานน่าดู น่าอยู่ น่าทำงาน จัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้มารับบริการ ให้มีความพึงพอใจ บริการด้วยไมตรีมิตร มีที่จอดรถสำหรับผู้รับบริการ ได้รับความสะดวก รวดเร็วในการติดต่อราชการ จากการดำเนินงานที่กล่าวมา ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง มีผลการประเมิน การบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามตัวชี้วัดแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ บรรลุเป้าหมาย ระดับดีมาก ได้ลำดับที่ ยี่สิบห้า จาก สามสิบแปด เขตพื้นที่ ได้รับโล่รางวัลจากเขตพื้นที่ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบห้า เขตพื้นที่ทั่วประเทศ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นความภาคภูมิใจของเรา ชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง ซึ่งเป็นแรงผลักดันในการขับเคลื่อนการทำงานภายใต้ยุทธศาสตร์ การพัฒนาเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง ควบคู่ไปพร้อมกัน เพื่อสร้างสรรค์ พัฒนา นักเรียนผู้เป็นอนาคตของชาติ นักเรียน สพป.เลยเขตหนึ่ง